กำเนิดนรสิงห์ร่างอวตารสุดโหดของพระวิษณุ ผู้พิทักษ์ทำลายความชั่วร้าย EP 2 ตอนจบ ทันใดนั้น เสาหินด้านหลังแตกสะเทือน เปลวแสงสว่างวาบ ดวงตาเพลิงคู่หนึ่งฉายออกมา เสียงคำรามก้องไปทั่วจักรวาล ร่างกึ่งมนุษย์กึ่งสิงโต นรสิงห์อวตารพระวิษณุ เสด็จออกมาอย่างเกรี้ยวกราด นรสิงห์คำราม หิรัณยกศิปุ เจ้ากล้าคิดฆ่าผู้ศรัทธาของเรา ความอหังการของเจ้าสิ้นสุดแล้ว การท้าทาย หิรัณยกศิปุหัวเราะ เจ้ามิใช่มนุษย์ มิใช่สัตว์ เจ้าจะฆ่าข้าได้อย่างไร พรของข้าคุ้มครองอยู่แล้ว นรสิงห์ พรของเจ้ามีช่องโหว่และข้าคือคำตอบของมัน เงื่อนไขถูกทำลาย นรสิงห์ประกาศ ข้าไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่เทพ นี่มิใช่กลางวัน มิใช่กลางคืน ไม่ใช่ฟ้า ไม่ใช่ดิน และกรงเล็บนี้มิใช่อาวุธ ศึกพิพากษา นรสิงห์กระโจนเข้าตะปบอสูรใหญ่ กดร่างไว้บนธรณีประตู ไม่ใช่ฟ้า ไม่ใช่ดิน เวลานั้นคือโผล่เพล ไม่ใช่กลางวัน ไม่ใช่กลางคืน กรงเล็บแห่งธรรมะ หิรัณยกศิปุร้องลั่น ไม่มีสิ่งใดฆ่าเราได้ นรสิงห์คำราม แต่กรงเล็บแห่งธรรมะนี้จะพิพากษาเจ้า พระองค์ฉีกอกอสูร เลือดสาดกระเซ็น ความอหังการดับสิ้น ศรัทธาของลูก แม้อสูรสิ้นชีพ แต่นรสิงห์ยังเกรี้ยวกราดเหล่าเทพไม่กล้าเข้าใกล้ มีเพียงประโลลาดเท่านั้นที่เดินมาคุกเข่า ประโลลาด ข้าแต่องค์ผู้พิทักษ์โปรดสงบเถิด โลกปลอดภัยแล้ว แสงแห่งความรอด คำพูดของเด็กผู้ศรัทธาทำให้นรสิงห์คลายโทสะ แสงทองโอบล้อมทั้งพิภพ และนี่คือตำนานอันยิ่งใหญ่ นรสิงห์อวตารพระวิษณุ ผู้ปราบอสูรด้วยพลังแห่งศรัทธาและธรรมะ